งานประชุม Robot Sex ย้ายจากมาเลไปที่ลอนดอน การจัดงาน Love and Sex with Robots เป็นปีที่สองถูกวางแผนให้จัดขึ้นที่ประเทศมาเลเซีย แต่ว่ากลับถูกติดเบรกโดยอธิบดีกรมตำรวจที่เห็นว่านี่น่ะเป็นเรื่องไร้สาระ พร้อมระบุว่าการมีเพศสัมพันธ์กับหุ่นไม่เห็นจะมีอะไรเป็นวิทยาศาสตร์เลย ผู้จัดงานก็เลยได้เปลี่ยนสถานที่การจัดงานไปเป็นที่มหาวิทยาลัยลอนดอน หัวข้อที่น่าสนใจจะรวมไปถึง Robot Emotions, Roboethics, Robot Personalities, Intelligent Electronic Sex Hardware, Clone Robots และอื่นๆอีกมากมาย อนาคตช่างเต็มไปด้วยความเป็นไปได้หลากหลายรูปแบบ หากจะพูดถึงความรัก เพศ และหุ่นยนต์ นักวิทยาศาสตร์บางรายยืนยันว่า พวกหุ่นไม่ใช่ว่าแค่จะตอบสนองความต้องการได้ แต่ว่ายังสามารถช่วยลดอาชญากรรมทางเพศ เนื่องจากหุ่นสามารถตอบสนองจินตนาการต่างๆ ของผู้ที่อาจจะกระทำผิด มีความเชื่อว่าภายในปี 2050 เซ็กส์กับหุ่นยนต์อาจจะเกิดขึ้นมากกว่าการมีเพศสัมพันธ์กับมนุษย์ งานประชุมครั้งนี้จะถูกจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 ธันวาคม ที่มหาวิทยาลัยลอนดอน คิดว่าจะเป็นไปได้ไหม ที่มนุษย์อาจจะมีเซ็กส์กับหุ่นยนต์มากกว่ามีเซ็กส์กับมนุษย์ด้วยกันเอง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ